เนาะเพราะว่าให้ให้มันตั้งเสาท่านเดือนซีทุกได้การตั้งเสาก็อนมันมือมือจบมืองามได้เดือนซีเดือนซีนี่เป็นเดือนจบเดือนงามเนาะอ่าโดยเรือมงทาปบุไกรอันผู้ผู้โตไปซอยเจ้ามือนั่นน่ะเพื่อนนอนอยู่นี่บ่เออืมใ่เด้ผู้ที่ไปซอยเห็นเออเพื่นนอนตัวก็นี่ผนมาพวกเปียกเปิดบ่อันนี่เปียกเปิดนะอ่าเพิ่นอยู่พิ่นเยอะเพิ่นบ่ กราบสบายดีแหละสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ fc หมู่เพื่อนที่หักเพลงเวิสุขุสุคนบวชอยู่ฝั่งไทยอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ทางต่างประเทศกันยินดีต้อนรับทุกคนทุกทานเข้าสู่ส่องยูทูบของตุสิติปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ๋เนาะโดยพี่น้องพบพ่อกันในยามเสาร์อมี้เนาะตุสิธิได้เดินทางมาทาง เรือนของน้องมีเนาะอยู่ที่ป่าที่พนอาศัยอยู่หันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องมือเศร้านี่พี่น้องได้เข้าไปเบิ่งข้าวโอ้เป็นตาอีตนได้กลับเป็นห่วงเป็นตาหนาเป็นห่วงเนาะพี่น้องพังไทยเฮาเนาะอยู่จังหวัดชนบุรีบร่พี่น้องเอ้ยน้องเขเมตนมาในเด้อพี่น้องเอ้เป็นห่วงดีเนาะเห็นเบิ่งข้าวรถป้านำถว่วมทางไหลลุดอยู่พี่น้องเอ้ยมาก็มาบาทเดียวนำก็ได้เนาะ าาน้ำมันระวังเ้อพี่น้องไอ้เนาะหักษาสุขภาพเนาะน้ำมัววนระวังเนาะอ่าเบิ้งข่าวเบิ้งขา่งขาวนันกันไดน้พี่น้องงเทื่ยวผ่นเตือนเนาะขาผผ่าวฝนพระอากาศงเทื่ยวผ่นเตือนมาข้ากับจังชีได้ระวังน้ำมันระวังถือพี่น้องไอ้เน,นี่ะนี่คืออยู่ลาวกับมืดขึ้นอยู่เนาะซีมเมนตาปลายมันอันนี้กะแต่ว่าฝนบม่ได้ตกดอกพี่น้องตะวันขึ้นเพราะซีมเมนพายุเข่าอาเซียนเฮาเนาะ ขาพี่น้องทางไทยเขาทางฝั่งลาวเขากับมืดบุมีฮอดแดดพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นห่วงเด้อพี่น้องเด้อทางพี่น้องฝั่งไทยทางนั้นเดอน้อเนาะขอให้บุญรักษาคอยเทวดาคุม้มครองคอยทุกคนปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะมือนี้สําหรับตุ้ชิดสาหรับตุ้ชิดสมือนี้สเข่าไปแจ้งแจ้งข่าวดีอ่าให้ครอบครัวน้องมีเนาะ,ะว่าได้ลมกับไอหักอยู่ทางต่างประเทศเนาะ ผู้ใหญ่ญญอสี่ล้มกับอะที่บอกน้องมีเนาะว่าตุสิตได้ลมกันแล้วครับไอหักเนาะเินนได้อนุมัติเผนนบอกมาแล้วว่าที่แรกเ,นเ,นนเรรินเนว่าเพื่อนเห็ดสี่ห้องมาได้ตาประชันเพิ่นคอสามห้องแต่อายเพิ่นจัดห้เลยหาห้องเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเสียหายหาห้องเพิ่นมีแบบออกมาห้แล้วแ้วกา แบบเพื่อนกะเดี๋ยวสิให้น้องมีหรือพ่อกับแม่เพิ่นเบิงเพิ่นเลือกเพิ่นจะเอาแบบใดมีสามแบบเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สชิบต้องทำสร้างอีกว่าเพิ่นสิเอาราคาเท่าไรส้างกระได้ทุกคนเลยเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวตุสิษย์จีบพาทุกคนเข้าไปหาครอ,อบครัวข,ของน้องมีน้ำกันเนาะปะพี่น้องปะตั้งใดสำหรับคลิปนี้ก็าฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ตุสิษย์เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ เบิ้งแ้กก็บ,บอกคามโฆษณาให้แน่เบึ่งให้จบจบคลิปในเดอ้อพี่น้องเด้อเนาะเนี่แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณไอ้หักของตุชิตเนาะขอให้เพิ่นเป็นโฮมโพลโฮมไซ้ให้คนยากคนจนแบบนี้ตลอดไปเด้อขอให้บุญค้ำบุญสูเพิ่นเนาะเทวดาคุ้มค้องพกปักรักษาเพิ่อนอยู่เพิ่อนอยู่ทางต่างประเทศก็ไไ้เนาะโอเคพี่น้องปะหันกลับมาบานนี่ไป แปนคักอลีอันนี้เนาะขนาดมิตรใบไหมใบตอกกแปนเฮือนเพื่อนนี่อ่ได้งเกงเกงไมสบายดีเอาสบายดีเด้อพอ่องมีเด้อดิกันเด้อมันนี่เกงไหมเด้อมันนี่เกงไหมบอโดยโดยดย่อ่ล ไม่ยังเฮือนคือเกี้ยงแท้นี่คือปะให้มีใบไม้ใบตอกแน่ก็ได้โดยเนี่เนาะคืออะไรสิในหกก็หกนี่เพียงคักอะณลีเอ้าขี่ด้วสวัสดีไว้สวัสดีสวัสดีด้วยโอ้เอเอ้ยเอ้กับน้องเพิ่นไปองเฮียนบ่โดยเพิ่นไปองเฮียนอืมเป็นอะไรองเฮียนเนี่ยเป็นอะไรอันหัวเฮือนอันหัว เห็ดเลี okay. o o o <S 2> <S 2่ย yeah. บ่ยังบ่ได้ไปเห็ดคือว่าเห็ดเขาก็เห็ดตูบแล้วไอ้ก็เห็ดตูบแล้วโดยไบเนาะใบไปสักเครื่องเนาะอ่นนะเนาะโดยแมี่ยมันสักเครื่องไปลินน้ำเอื้อดไปเอือดเอือดอ่าน้องไปลินน้ำไปไปโอาคีล้อไปคีล้อไปคีล้อไปบุญบึนบุญบุญไปเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เพให้เห็นเพิ่นในกล้องเนาะไปน้องเไยโดยค่อยคอยคอยว่าซิมีอ่ามีอ่าน แนะนํามีเรื่องจะแน,นะนําใจอยู่โดยอันนี้อ่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาโดยอ่าน้อบิฝากถือนําได้บ่บ่ได้อ่าโอเคเนาะเออเดย,ยืนเคียงข้างกันเนาะโดยคุณชูีก <บะ S 2> ็เนาะ,ะเก่อยคือว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่เพิ่นซอยจะมานี่แหละโดยดินแน่ซื้อดินให้แน่ซื้อรถให้แน่ก็แม่นเพิ่นโซื้อเพิ่นน่ะ เพิ่นเพิ่นเพินเ่นบอกซื้อไดเด้อซื้อเพิ่นสืบออดโดยสืบ้อผมว่าบใจเด้ออ่าอดเดี๋ยวสิบอกคือว,ว่าได้ลมกับเพิ่นเมื่อคืนนี้สองหมื่นติดแหละเนาะค,คืนนี้บริลมลมมือก่อนผูโทรมากะว่าอยากแนะนำพอต้องมีนันนี้โดยเพิ่นให้เห็ดหัวเห็ดหัวอยู่ในอ่าดินของตุํคาครับน้อง ตูบีหรือว่าเ<ด>บื้อง,องหัวดินเบื้องติกดกับเจ้าหันก็นได้ดยของอันตู้เด่นน่ะก็ได้ดอ่าแหล้วเจ้าเห็ดหัวแลวให้ปลูกพักเพื่อให้เจ้ามีไรายได้โดยอ่าสําคัญแล้วบ่ต้องถ่ายอย่างเฮ็ดโรดหัวนะเพราะว่าเฮือนน่ะติเน่ยเพิ่อนก็นสเสดใหายอยู่แล้วเจ<ด>้วว่าอ่ามื้งเศร้านี่ค่อยโทรหา,สาเสาเฮือน คนขีดตัวข่อยข่อยกกายว่าเป็นคนขีดตัวเจ้าคือกันแล้วก็ตัวอ้ายฮกข่อยคือกันแล้วก็่นกับว่ามาบริตัวเนาะ่นเห็ดแล้วมันบวชันมันยังเลี้ยวบวชอีกอย่างมันยังบวชแข็งคนวะถ้าเขาเคลื่อนน้ำมันจะแตกว่สาวเคลื่อนนี่แมนแมนย่ามันฮักย่ามันฮักเด้อน้องเด้อก็เลยว่า่อก็เลยนัดกับทั้งพี่ใหม่ว่าอยเลยรวมับพี่เพราะว่า แต่ว่าเดี๋ยวคอยสีขับไปเบิ้งคอยเมื่อนี่คอยสีแวะเบิ้งต้องเล็งเนาะเพราะว่าให้ให้มันตั้งเสาทันเดือนซีทุกได้การตั้งเสาก่อนมันมือมือจบมืองามได้เดือนซีเดือนซีนี่เป็นเดือนจบเดือนงามเนาะอ่ารากาถือเรื่องเสาเพิ่นเพิ่นว่ามันที่เสาสามเพิ่นนัดกั็คอยว่าถ so ้าเสาสามอะไรบวตัวดอกเพิ่นว่าเพิ่นซีเฮ็ดเฮ็ดให้ให้ให้เล้วให้ทันเพิ่นว่าอ่าวันที่เสาสามคอยก็เลยว่าโอเค แต่บันนี้นี่เรื่องเสาจบไปเนาะเสาสิบห้าต้นนี่และเรื่องเฮือนเรื่องเฮือนนั่นเป็นอาชุมเจ้าหลีกสี่ห้องเนาะเจ้าขันสี่สี่ห้องเฮ็ดสามห้องดีกว่าเจ้าขันสามห้องหาห้องเอาบ่เจ้าเส้นคือห่องเถวหรือบ่าเฮะห้องบ่าฮะบ่ามันคือห้องเถวหรือบ่าคือห่องเทลหรือบ่าวเฮ็ดให้หาห้องแต่สีเฮ็ดให้เป็นมาดเป็นชงเจ้าเจ้า อ่าไอ้ผนบอกมาแน่นะเจ้าเจ้าาต้องเป็นห่วงเจ้าอ่าเขตเพิ่มขึ้นเนาะเ็ดเพิ่มขึ้นห้าห้องเจ้าแต่ชีมีแบบแบบแพนครข้างแน่แหละห้องโถงก็มีเจ้าแต่แต่ห้องโถงก็บ่เอาไ่ไปได้ก็ได้พัน่าก็แต่ให้มีห้องนอนเจ้าเป็นเต็มแบบให้ไขอยข้างแน่แหละเนาะแต่ว่าซิมหาเสาฮะกระซิดกว่างออกยื่นออก กวงกวงคมกวงออกเจ้าย่านตะบมมีดินดินพ่อผู้แล้วเนาะแต่ก็สีพ่ออยู่เพิ่นเพิ่นอ้ไอ้เพิ่นกะเพิ่นจดเพิ่นเป็นนักออกแบบพ้อเพิ่นเก่งอ่าสภาวันนี้แม่แล้วมต้องเป็นห่วงเป็นเชนหา5ห้องแต่กรคือห้องแถวนี่บ่าบ่าวจว่าเหตุเป็นห้องภายห้องมันเลยเรียนกันเลยบ่าแบบน่ะบ่าอยากยูน้ากันเนาะเจ้าอ่าโอเคถือว่าถือว่าแจ้ง พอดี dy, บอกเลย,ยเพิ่นเห็ดไห้หาห้องโดยอ่าเห็ดไห้หาห้องแ้วการเรื่องที่เพิ่นเน้นย้ำที่สุดคือ,อเพิ่นในช่วงเวลาที่ถา่าถ่าเฮือนเห็ดเฮือนเห็ดอย่างนี้มันเป็นหน้าที่ของข่อยเนาะโดย,ยหาสร้างหาอย่างไรหน้าที่ของเจ้าเพิ่นอยากให้เห็ดหัวปลูกพักปลูกหญ้าปลูกพักปลูกหญ้าเลยเพราะว่าชุดเจ้าเรียงชุเจ้ากุ้มไปนำ้ำ หาเจ้ามีรายได้ไปนาเจ้าเห็ดหัวโลดกันบ่าเจ้าเดียวบัตรเพิ่นผากเงินมากับหัวมือใดแต่กระสี้ไวไ้นี้เจ้าเดี๋ยวสีหายเจ้าเป็นเห็ดท่นสื่อในพักเสียหายเจ้าสองพันบาทโดยเอาอยู่บ่อสองพันบาทเอาเสียหายสองพันบาทโดยอ่าหายเจ้าไปซื่อพักเพิ่นการแนะนามาพักกะอ่าพักที่วันปลูก ปลูกแต่ได้ขายไว้แล้วก็ปลูกได้ไว้มันก็มีหลายพักเนาะเจ้ากับหูเนาะพักบุ้งแมนพักบุ้งพักบัวพักบัวพักหอมพักหอมรายการม่นยังแน่หัวสินคาเจ้ากับที่เจ้าว่าว่าเพิ่นทับซื้อหลายหลายเจ้าก็ปลูกเน่นไปหลายหลายเพราะว่าดินถ้ามันกับข่วงอยู่แล้วอ่าเพราะว่ามือสองสามมือก่อนกับไปจ่ายเงินขายดินทุกค่ำเลยเนาะก็ต้องเป็นห่วงเป็นดินของเข้าซื้อขักแน่แล้วเห็ดรถอ่าเห็ดมีแต่เห็ดหัวหน้าที่ของเจ้าอันนี้เพิ่นมอบให้ แล้วถ้าว่าเจ้าเห็นหัวสำเร็จปุ๊บได้บอลอันเจ้าพุกตูปนะเจ้ากลัวมาสองทีเนาะทุค้ำเก็าบีเนาะแล้สิเจาะน้ำให้สิเจาะบางทีอาจสิเจาะให้ดินของน่องตูไ้บ่อรือว่าดินของทุค้ำก็เป็นของทุค้ำไปเลยแต่เพื่อให้เจ้าหดน้ำมันจังอยู่ใกล้ยันเจ้าลบไปลบมาย่างดินเจ้าด้มในสองพันนะสิให้เจ้าลงทุนเจ้ากระซื้ออันหดน้ำบ่อโยมพอนโยมใส่บ่อ บัวบัวเบ่บัวก็ได้อ่าบัวบ่รื้ว่ารือว่าแบบได้เอ้ยต่างทัดซ้ำห้อกรลังกายนะเฮาเวียกแนวเวียกเท่ากับแบบรักเฮากับบดิมีอยู่แล้วนบอกเฮากับไส่ลูกผู้นึ่งกัโยมเล็กน้อยเขาก็อันถือบัวเด้บัวนะเห็ดควบกันเลยเ็ดควบกได้คันดูแพงดีเห็ดควบจอบปลูก ากได้รักแล้วเป็นาะได้รักบ่โดยรักหัวบ่มีโดยโอ้เ้าหัวมันมีแล้วรักหัวบ่มีโดยรักหัวนี่รักสิบพันเลยเนาะโดยเจ้าคิดว่าสิไสประมาณจกรักการดินประมาณนะหอยเป็นร้อยร้อยรักบ่อุ่นแล้วันต่ำหาสิบรักลองเอามาหาสิบรักก่อนเนาะโดยหาสิบรักคำบอกพ่อแล้ฮจะเอามาเติมใส่อีกเจ้า หาชิปลักลักละชิพันบ่ประมาณฝุ่นแหล้วการหาล้า,านบ่ชิปลักชิปลักตัวแสนแสนหนึห่งหาชิปลักกับหาเซนเออเซนจะหาล้านคนน้าก็ <laughs> ากมีผิดพลาดมีหลงไม่ลืมกันได้โอห่าแ<อ>ส,สนเนาะการร้อยลักการล้านหนึ่ง,งโ,อโอเคการลักเศร้านี่ตกอยู่อันล้านหนึ่งสมมติหาชิบทำบังหาซื้อ เาซื้อลายเพิ่นสิบลุตให้เอีกบ่เนาะโดาก็ต้องน้ำเน้ก็ต้องหัวการฆ่าน้ำพ่าก่ะเพื่เอเพิ่นไม่เทมให้ดีพัาก็โอ้ยเฉยเดินซื้อลายลุตให้ในกอ้วยนี่เทมรักเงินไปจักพัาก็เฮ็ดพัาก็เฮ็ดตากแดดเช็ดเถื่อเช็ด, <c oughs> ดยังโอ้ยคอยก็ฮ้อนนี่ยบ,บาปกันในกนล้วยเฮ้ยพักกัเนาะเพิ่อนอาชิบลุตให้เล้วแต่ว่าอยากได้ละขวเนาะโดยได้ละขวดมาได้ก็ไปฝังหลักไปเฮ็ดเมือนั้นเลยเนาะโดยอ่ะเดี๋ยวสิประชานให้บอกให้เพิ่น อยากได้เงินซื้อละคัวเี๋ย่อยสิจัดการให้เนาะโดยสมมุติว่า50ลักกะ5 0 0 0 0เนาะโดยละล้านนึงอ่า0 0 100ลักกล้านนึงโดยแต่ว่าเจ้าติว่าคั่นเว้าบางเทื่อกคั่นอันย่ําบ่ได้ลัก10,000ก็จะลัก20,000เนาะพุ่นแลกันพุ่นได้ละคัวนี่15เนาะว่าซั่นก็วาเนาะ15,000เนาะเื่อไว้เนาะเื่อไว้เพราะ่อยก็ลึ่งลึ่งลึ่งหลายคนอยู่เดี๋ยว่อยสิโทรเบิ่งไอ้โซเจ้าของดินเพิ่นเพิ่น้สิฮู้จักเนาะ อ่าเพิ่นคือซีหูจักพี่น้องเลยเจ้าในเรื่องนี้เพิ่นเน้นย้ำแมนเขวามาเจ้าได้หัวมือได้เจ้าก็บะไปเช็ดมือเนาะรักมันเนาะแสดงว่าเพิ่นบมมีรักคั่วพี่น้องเนาะเพิ่นคั่วอืคือจะผพังน้ำแนยหลือบ่เดยวนี่ยังไม่ได้พังเห็นได้บ้านนี่ก็เขามานำไปเทฟืนใสยเขาโอ้ไปหักไปรับจ้างดเงยนโดยอาไรงนชื่อ ห้องกินสุรูปกิดโดยโดยอ่อเนาะกับประมาณนั้นเนาะเบิ่งเด้อมีหยังอีกแน่เบิ่งเบิ่งคิดก่อนลมกับเพิ่นอ่าเฮือนเรื่องเฮือนกลมไปแล้วเนาะเาอ่าวันที่23นี่ได้เสาเฮือนอ่าได้เสาเฮือนแลให้มือเลยเนาะโดยแหละยามมือยามแล้วก็ตั้งเสาไว้บาดนี้เฮาก็จัง ชุมดอวิทย์เดือนสี่กับระยาเขาได้ตั้งเลยเ <He S 1> นาะเขาได้ตั้งมืองามเลยกับงบมาเขาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบาทนี้เฮ็ดไปเนาะอ่าบ่ซันเดยกับเขาก็จิซื้ออุปกรณ์มาโฮมไว้ก่อนแมนดินบล็อกดินบล็อแลกแมนดินทรายดินทรายดินบล็อกดินแห่อ่าเลยกาคำว่าปูนนี่ย่านยันยังบ่นชื่อยันซื้อมากเลยผมสต๊อกฮัมเดี๋ยวทำมือเขามีบอลไว้ถ้าพื่อมือเขาสิเฮ็ดแล้ว อ่าประมาณนั้นตัวสิ่งที่เราเห็นได้ก่อนตอนนี้เนาะมื้อนี้บมได้ไปข้างใดบ่เจ้ากัมื้อนี้ผมได้ไปใส่ห่านน้ำมันในเฮือนรสสีแกงโอ้เฉพาะจงหอยเมื่อสีแกงน้ำมัให้กินบ่เจ้าแกงใช่อย่างแน่น่นะใส่ฟักขเน่นี่แล้ใส่หมอบ่เจ้ากัไข่คข่ขรินกุ้งเจ้ากัเนาะไข่รังชิลินน้ำผึ้งเผาเจ้าเนาะเอาอะไรเอาไหมใช่ไหมใส่ใส่เ้าเหาอยากใส่อันนี้ก็ได้บ่เนี่ยฟักกระสีนี่ ยอดมันนี่ยอดกระทินน่นี่ยอดเด็ดกินมากระทินนี่กินแก๊บครับบอกินแก๊บเอาได้อยู่เวกกินแตงมมือนี่กินแตงมไหมบอเจ้าเพราะว่าแต่ว่าออกออกเมื่อแต่เจ้านี่ข่อยสิไปบ้านพดทสิมข่อยสิไปน้ำเสาโดยข่อยสิไปบอกว่าถ้าหักว่าบ่ได้โยคันว่ายังบ่ได้แล้วแม่นข่อยยังบดเห็ดมือนี่นี่แล้วสิเลื่อนไปอีกแล้วแม่นข่อยสิไปเอายกเลิอกนยกเลือกข่อยสิไปซื้อหั่นไม่ข่อยก็สิเพราะว่า ต้องเลิงต้องบอกเขาตรงๆเนาะบางทีพิ่นอยากได้ลูกค้าเพิ่นสิบอกเขาแบบเออมือนี้เนอะพิ่นี่ยังเห็ดแห้งพอนอื่นอยู่ไงเขาแบบผ้าเพราะฉะนั้นท่านเดือนสี่พี่น้องเป็นเดือนงามเดินเนาะอ่าเป็นเดือนงามประมาณนั้นเนาะโดยอ่าอุ้หมดหมดกัดขาทุกแต่ก็น้องมีประโยชน์บ้างมือนี้โดยไปลลางถวย อไปร่างถวยเลยลายช่วงนี้เนาะเป็นในบ้านเนาะแต่ว่างานคนเยอะได้ช่วงนี้เนาะเมื่อนี้กับมีบ่อตุเมื่อคืนนี้เนาะดอกเนาะปืนพื้นนี่ก็มีอีกนี่เต็มเลยคนกับบได้ใช่เนาะรถเนาะ่นเรื่องไงขามาฮับขาก็มาฮับบบดนี้เจ้าแบบปดไปก็ใช้คันนี้แล้วมันหลายคนขี่กลางคืนมาจอดจอดใส่ใส่อยู่ในเฮือนหมดแล้วอ๋อขี่ข่อในเฮือนเลยโดย หลอกคอเพิ่มเจ้าเชียงอย่างน้อยหนึงหนีตื่นเราได้เนาะแมนละมือเราได้เนาะแมนคนแพงคนคช่างมีเนาะแมนแมนแมนเป็นหันเตนี์เนาะเจ้าแต่กะคือว่ามีอันมีมีคนมาขอความเฉลือบบ่ครอบครัวบ่โดยโดยโดยย่ทางใด้ยันน่ะอยู่ลุ่งผลไก่เติบบ่ไก่เติบไปเห็นแล้วย่างไปบ่คือขี้เสล่งไปสีพักขี้เสล่งโดยโอ้ไอตุ้ซีต้องไปกดกลับวันนี้ นายข่อยเป็นคนขับบ่โอ้ข่อยจีขับได้บ่ก็จีพากันลงห้องจะไม่ได้เป็นโทษบ่เนาะได้ได้คันใหม่เด้ต่างหนาที่ลด้สารนักตุ๊สิบหกชิมหาสิบหกของของข่อยเท่ายได้ปะสิบเจ็ดสิบเจ็ดเอาขี่ไปเลยบ่ฮะขี่ไปเลยบ่ขี่ไปฮอดพุ่นแหน่จัง จบคลิปจะพุ่นบ่แล้วก็เปิดเส้นทางไปเลยป่ะไปนั่นนั่นบ่โดยป้าใช่ปะ่ะโดย Let's go มาเลยมาใช่เลยมาคอยจะตือช่อยนิดนึงไม่ตอนนี้เจ้าพักฟอนไม่ไม่เอาไม่เอานไงโดยโดยแจีงน้องไม่เต็มหม้อได้เหมือนเดิมโอ้ยเกรงๆโดยโดยใช้แจียงไล้ยังเละเออโดยโดยป้าให้ขับไปรีบอ่ะเฮ้ยเจ้าครับเลย ีนังทั้ง้างอา่เอาเท่าชีดเพ่นบอยากไปน้ำบ่อออกข้างได้นี่โอ้ออกพุ่นเนาะรถข่อยบด้บางทีเนาะเออเชียงเชียงสาดังเ,เนอ้อให้ข่อยครับบ่อเพิ่งข่อยสีลองครับมาขึ้นจะมาขึ้นบอกทางเอา้าบัรตู้ ปิดก่อนเออปิดเออเมียนก้องก่อนบ่ชิมันขอสิครับเลยด้วยจาสิกลาขี่บ่ไม่ต้องมีอะไอยู่โยากันลงจะค้งบ่เลยเนาะเอาหุ่นพุ่นว่าเดียวขี่ดื้อิไปน้ำเล็มาแหละพวไปสบายดีเอาไปไปเลย ไปเบียกเด้อจะน่าข่อยมาเด้อเอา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 ได้หนี่พุทธเกิดขึ้นรถป้ขึ้นรถขึ้นรถนี่ขึ้นมาหนิเอาพุทธเกิดขึ้นรถหยิบขึ้นรถไปนั่งนี่ได้ป้อเอาเอาเอาเจ้าขับดีๆีไรเลยเคเคเคใช้คือพอไปไนี่มันตั้งขั้วในนี่เออเออโอ้ยไอ้ไรบ้านนี่เฮ้ราตน้องทะเลเพราะว่ามีครอบครัวหนึ่งเนาะเปินมาครอบครัวเหลือน้ำ พอน้องมีเนาะเป็นเห็นแดนทีมงานผันสุขภานี่แหละพี่บอนี่ยไปทางพี่บอสเอาเด้อเอาเด้อบาทเอาเด้อทางทางแกงใหม่ทงโอ้เฮ้ยวพีอยู่เจ้าบ่แปลงทางนี่โดยโอ้คากาดีเนาะเอาหลุดจากครึ้นอย่างยันนี้เนาะ โอ้เป่าอยู่ได้ตุ๊กคําโงัวนี่บ่คือเงินบ่๊ะเขาสนใจฮะคือเงินบ่มาบ้าเมื่อนั้นก็มันก็ถกไล่ดีกว่เห็นรถดุ๊ดเป็นอ๋อคนดุ๊ดแหย่บ่เจ้าโอ้เพคนกดีรีเนาะเจ้าตัวเรือเป็นบ้ามันถกไล่อันผู้ผู้โตไปซอยเจ้าเมื่อนั้นน่ะเพื่อนนอนอยู่นี่บ่โดยอืมไม่ได้โพที่ไปซอยเองเออเพื่อนนอนตู่กันนี่ผนมาบกเปียกบ่อ๊นนี่เปี่ยบเปิด อ่าพ่นดูคนเดียวพันบ่อนบเนี่เะีใดีก่าโทโทโทอไปได้บ่ทำอได้ข้าบ่อได้จะชุบเลเนาะโอ้อาจะไปข้าจกที่อ่เนาะอ่าอ่าเรียกเรียกเรียกขวับบ่อหนชื่อเลยถักหลีพี่ ฝักเล็กเล็กเล็กกันหรือว่ากันเล็กมันบูฮักนี่เล็กเนาะเล็กอันนี้ได้เล็กชาลิงเขานี่ยเขาคันบูฮักนะบูยัดเนี่ยนักจะทำกับตู้ซิปนี่การสองลอยกรูเลยเออมาทางพี่อันนี้เนาะ ต้องนีเลยอันนี้พอบุปปาไดบ่เนี่ยพ่ปาโอ้ยขาครับไปพ่อต้องมีคร <fin anta> <ots> ับเรเขาเป็นอะไรทุมันแบบว่าคันวารุดใหญ่กับพวงมาลันักได้ทุกคัพวงมาลัยเป็นพวงมาลพาวเวอร์ได้พวงมาลอยากแข่งเน้มันครึ่งเล่มครึ่งครับสามล้อเนี่ยใช้กื้ไก่ได้ ว้าลงลุมอีกเนอะเาโอ้ยคอยคอ้อยคยายังฉัมไหยังฉานี่เนอะเป็นคือเป็นเพื่อนเป็นอย่างแท้เฮ้ยังมหอดบ่อนี่เร็ว เอาที่ปิกชิปเลยเด้อเด้ออ้าวคบี้หดแล้วอ่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้กะ、ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เพิ่บุคคลโฆษณาเลก็เป็นกำลังใจให้ทางานักงานประชุกเลยกครอบครัวของต้องมีนํำแน่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยๆโอ้วเลยไปยังนี่เอเอเลยเด็ก็ขอบุญขอบคุณไอหักที่อยู่ทางต่างประเทศเด้อ ที่เพ็่นอยู่เคียงขางทีมงานปันชุกละกัช่วยเหลือครอบครัวของน้องมีครอบครัวพอน้องมีขอ,อ,อ,ขอให้เพื่อนอยู่ดีมีแหงเด้อสุขภาพแข็งแรงอาัศาจรากย์โลภัยไข,ข้เจ็บบุญหักษาเทวดาคุ้มครองบัตรจุชุกุคนซาธุร่ำรวยประจุชุกคนอ่ะปีดบาทนี่